สวัสดีค่ะ พบกับนิด อี พี แรกนะคะ วันนี้นะคะนี่จะมาพูดถึงสี่เหตุผลที่ทำไมเราถึงต้องทำประกันชีวิตนะคะ ก่อนอื่นต้องพูดถึงความหมายของประกันชีวิตก่อน ประกันชีวิตนะคะ หมายความว่ายังไง ประกันชีวิตก็คือ เครื่องมือทางการเงินที่ดีที่สุดที่ช่วยรองรับปัญหาทางการเงินที่ประหยัดที่สุดนั่นเองนะคะ สี่เหตุผลที่ทำไมเราถึงต้องทำประกันชีวิต ก็คือ หนึ่ง ในเรื่องของการตายก่อนเวลา สอง การตายหลังเวลา สาม ภาระค่าใช้จ่ายก้อนโต หรือ สี่ ในเรื่องของการลดหย่อนภาษีนะคะ เหตุผลที่หนึ่ง การตายก่อนเวลาคืออะไรนะคะ การตายก่อนเวลาสมมุติว่าวันนี้เราออกไปทำงานนะคะ เราออกไปทำงานเราไม่มีทางที่จะรู้เลยว่า บนท้องถนนจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราไม่มีทางรู้เลยว่าวันนี้พรุ่งนี้เราจะมีชีวิต อยู่หรือเปล่า มันคือความไม่แน่นอนนั่นเองนะคะ ผลกระทบคืออะไร สมมุติว่าวันนี้เรา ตายก่อนเวลา ผลกระทบก็คือว่าเราได้เตรียมเงินก้อนก้อนหนึ่งเนี่ย ไว้ให้กับคนข้างหลังเราเราแล้วหรือยังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกภรรยานะคะ เราได้เตรียมเงินก้อน หนึ่งน่ะ หรือ เราได้เตรียมเงินจำนวนหนึ่งไว้ให้เขาเหล่านั้นแล้วหรือยัง ในวันที่เราจากไปอะค่ะ เราจะมี ค่าหรือเราจะเอา ทั้งหมดของชีวิตเราไปด้วย เราจะทิ้งอะไรไว้ให้เขา อย่างน้อยๆค่ะ การทำประกันชีวิตไว้อะค่ะ เราก็ได้เตรียมเงินจำนวนหนึ่งให้คนที่อยู่ข้างหลังข้างหลังเราอะค่ะ ไว้ใช้ใน ใน วันที่เราไม่อยู่แล้ว ถึงมันถึงเงินจำนวนนี้อะค่ะ มันจะไม่ใช่ เงินที่จะช่วยให้เขาสบายไปทั้งชีวิต แต่อย่างน้อยๆมันก็เป็นชั่ว ชั่วระยะเวลาหนึ่งนะคะ ที่ เงินจำนวนนี้ช่วยให้เขาตั้งตัวได้ในในชั่วระยะเวลาหนึ่งนะคะ ทำให้เขาไม่ลำบากเกินไป สอง ในเรื่องของการตายหลังเวลาก็คืออย่างเช่น สมมุติเราบอกว่าเราจะมีอายุขัยถึงอายุแปดสิบ แล้วเราเตรียมเงินจำนวนหนึ่งนะคะ ไว้ใช้หลังเกษียณ สมมุติเราเกษียณตอนอายุหกสิบ อ่าวันนี้สมมุติเรามีเงินห้าล้านนะคะ เตรียมไว้ใช้หลังเกษียณ เราบอกว่าเราจะใช้เงินห้าล้านนี้ใช้ในช่วงระยะเวลา หกสิบถึงแปดสิบ ปี นั่นหมายถึงว่าเราใช้เงินจำนวนห้าล้านในระยะเวลา ยี่สิบ ปี คำถามนะคะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราอายุแปดสิบแล้วแต่เรายังไม่ตาย เราจะใช้เงินจากไหนคะ อันนี้มันเป็น เอ่อ เรื่องของการ ซับซ้อนทางการเงินนะคะ ที่เอ่อตายแล้วแต่ เงินเหลือก็ยังดีกว่าเงินเงินไม่เหลือแล้วก็ยังไม่ตายนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นในเรื่องของการตายหลังเวลา ส่วนสามในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายก้อนโต ภาระค่าใช้จ่ายก้อนโตไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลนะคะ เราไม่มีทางรู้เลยว่าวันนี้พรุ่งนี้เราจะป่วยหรือเราจะแข็งแรงดีอยู่หรือเปล่านะคะ ยกตัวอย่างเช่น Covid-19 นะคะ ค่ารักษาพยาบาล บางที่ปาไป เกือบล้านหรือล้านกว่าๆแล้วนะคะ เราไม่มีทางรู้เลยว่า วันพรุ่งนี้เราจะ เราจะสบายดีไหมเราจะเราจะยัง สุขสบายดีอยู่หรือเปล่านะคะ ทำไมเราไม่เตรียมเงินจำนวนที่แน่นอนของเราอะค่ะที่เราต้องจ่ายให้กับประกันทุกๆปีอะค่ะไปควบคุมค่าใช้จ่าย ที่ไม่แน่นอนที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ใช่ไหมคะ บางคนบอกว่าเบี้ยประกันแพง ใช่ค่ะเบี้ยประกันแพงเพราะว่า เบี้ยประกันนะคะเขาคิดตามอัตรามรณะหรืออัตราการตายอย่างเช่นเด็กเล็กๆอะค่ะเขายังไม่มีภูมิคุ้มกัน เบี้ยประกันเขาก็จะแพงมาก แล้วอายุช่วงถึง สี่สิบถึงห้าสิบ ขึ้นไปเบี้ยประกันก็จะแพงมากๆเหมือนกันนั่นเป็นเพราะว่า ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราอะค่ะลดลง การเสื่อมสภาพของร่างกายลดลงทำให้ บริษัทประกันนะคะต้องมารับความเสี่ยงในเรื่องของสุขภาพของเรา เพราะฉะนั้นเบี้ยประกันนะคะมันถึงแพงไงคะ แต่ถ้าวันนี้ค่ะเรา สมมุติเราจ่ายเบี้ยประกัน เดือนละ ปีละ สามหมื่น เพื่อแลกกับค่ารักษาพยาบาลปีละ หนึ่งถึงสาม ล้าน เราคิดว่ามันคุ้มไหมคะ ใช่ไหม อืมแล้วทีเนี้ย ข้อสี่ หลายๆคนนะคะ ไม่ไม่ชอบประกัน แต่ชอบผลประโยชน์ของประกัน ไม่ว่าจะเป็นการออมเงินการลดหย่อนภาษี การลงทุนเงี้ยค่ะ อืม อันนี้คือผลประโยชน์ของประกัน และนี่นะคะก็คือสี่เหตุผลหลักๆนะคะที่ทำไมเราถึงต้องเลือกที่จะทำประกันชีวิตนะคะ ส่วนใน อี พี ต่อๆไปนะคะเดี๋ยวนี้จะมีอะไรมาแชร์มา ให้สาระอะไรก็คอยติดตามกันด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย